ที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ เอ๊ะ นี่มันเลือดอย่างนั้นเหรอ เจ๊ชู เรื่องนี้ผมไม่ได้จะปิดบังคุณนะ ฉันรู้ ฉันเชื่อเธอนะ ขอบใจมากนะ โอ้ ไม่คิดเลยว่าเธอจะฟื้นตัวเร็วขนาดนี้ เสื้อคับไปหรือเปล่าน่ะ พระเอกพูดยังไม่จบนะครับ ก็มีตีนลอยมาแล้วนะครับ นี่เธอคิดจะทำอะไรน่ะ เจ้าสวะ ยกโทษให้ไม่ได้ เจ้าล่วงเกินข้า ในขณะที่ข้าอ่อนแอ และไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ โดยการกระทำเรื่องสกปรกกับร่างกายอันบริสุทธิ์ของข้า ฮะ กูยังไม่ทำอะไรมึงเลย ข้าจะสังหารเจ้าซะ เจ้าทำให้เกิดเรื่องเอง ก่อนอื่น ฉันหยุดเธอก่อน บ้าเอ้ย ข้าไม่เคยคิดเลยว่าข้าจะต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ หยางหยงซิ่ง ตอนนี้เรื่องต่างๆมาถึงขั้นนี้แล้ว ค่าจ้างแค่นี้ก็คงไม่พอแล้วล่ะ นี่เป็นค่าตอบแทนครึ่งหนึ่ง เมื่อเจ้าทำงานสำเร็จแล้ว เจ้าค่อยมาเอาส่วนที่เหลือ ได้เลย พวกเจ้าแค่นั่งดูอยู่เฉยๆ เดี๋ยวข้าจัดการเอง แล้วข้าจะรอเจ้าติดต่อกลับมา ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมีคนแบบชายคนนั้นโผล่ออกมาในตอนนี้ ชายที่ทำให้ข้าต้องเจียมเนื้อเจียมตัว แม่งเอ้ย ในระหว่างนั้นนะครับ ก็ได้มีเสียงใครบางคนนะครับพูดขึ้น เฮ้ยเฮ้ย ในที่สุดก็หาตัวพบจนได้ หมายเลข1347 แกกำลังจะไปไหนงั้นหรอ พวกแก ก็ตัดภาพไปยังบ้านของเจ๊ชูนะครับ ฉันต้องขอโทษจริงๆ ฉันเป็นคนที่ช่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับเธอน่ะ ทีนี้ก็เข้าใจแล้วใช่ไหม ทำไมคุณต้องทำให้ฉันใช้กำลังเพื่อหยุดคุณกัน ฉันเป็นคนเปลี่ยนเสื้อผ้าให้คุณเองล่ะ ต้วนหยุนเป็นคนที่ช่วยแก้พิษให้กับคุณเมื่อคืน เขาช่วยคุณโดยไม่บ่นออกมาเลย ยิ่งไปกว่านั้น ต้วนหยุนปล่อยให้คุณอยู่ในห้องคนเดียว จนคุณฟื้นตัว เฮ้อ ทำไมต้องทำรุนแรงขนาดนี้ด้วยนะ ผู้หญิงผมขาวเนี่ยถึงกับหน้าแดงเลยนะครับ ขอบคุณนะ เมียคนที่สามสินะ หา เธอว่าอะไรนะ ก็ฉันพูดขอบคุณออกมาอย่างจริงจัง ได้โปรดล้ำไปด้วย เธอมันตัวประหลาด ทำไมกันนะ ความรู้สึกแบบนี้มัน ทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ ความรู้สึกเช่นนี้ คงจะเป็น อยู่ๆเจ้านั่นมันก็หายตัวไปเฉยๆเลย มันก็แปลกอยู่นะ ที่คนเฝ้าเจ้านั่น อยู่ๆก็หายไปเฉยเลย พวกเรามาเสียเวลาเปล่านะ เรื่องนี้มันไม่ปกติแล้ว นั่นมันอะไรนะ ก็เป็นไอ้สกาเฟสนะครับ ที่โดนฆ่าโดยใครสักคนนะครับ เราไม่เอาเจ้านั่นกลับมาด้วย จะดีงั้นเหรอ มันยุ่งยากเกินไปนะ คนอย่างเจ้านั่นไม่มีสิทธิ์ที่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว ฆ่าเจ้านั่นตรงนั้นก็ดีกว่าจับมันกลับมาแล้วขังมันไว้แล้วนะ มันควรจะรู้สึกเป็นเกียรติที่พวกเราจัดการมันด้วยตัวเองด้วยซ้ำ นี่ถือเป็นความเมตตาต่อเจ้านั่นแล้ว ดูเหมือนคุณจะไม่รู้จักคำว่าเมตตาเลยนะ เธอนั่นเอง ทำงานตัวคนเดียวเหมือนเคยเลยสินะ หัวหน้าทีม เธอมาถึงที่นี่แบบนี้แสดงว่าพวกเราเริ่มจะเคลื่อนไหวอะไรได้บ้างแล้วสินะ ช่างเถอะ คุณไม่ต้องห่วงเรื่องของฉันหรอก เธอแน่ใจแล้วงั้นเหรอ ถ้างั้นทำไมเราไม่ออกไปหาอะไรมันๆทำกันล่ะ ฉันออกมาเพราะว่าอยากเห็นเรื่องสนุกนะ สถานการณ์ทั้งหมดมันเป็นไปตามที่เราคาดไว้ ณ ตอนนี้เราอยู่ไกลจากการเปลี่ยนผ่านมาก คุณไม่ได้วางแผนที่หยุดเขาไว้งั้นเหรอ นั่นมันไม่ใช่ปัญหาของเราสักหน่อย ยิ่งไปกว่านั้นไม่จำเป็นต้องใช้ฝีมือหรืออำนาจหยุดพวกนั้นไว้หรอก ถ้าเช่นนั้นเรามีวิธีอื่นอย่างนั้นเหรอ ใครจะรู้ล่ะ มันเรียกว่า ก็ตัดภาพมายังบ้านเจชูนะครับ ปล่อยวางไงล่ะ ฉันบอกไปตั้งหลายครั้งแล้ว ว่าฉันบอกไม่ได้น่ะ มีไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้จักชื่อของข้าน่ะ ถึงนายจะเป็นผู้มีพระคุณของข้าก็จริง แต่ข้าต้องรู้ให้ได้ พระเอกนะฮะก็ได้ทำสีหน้าแบบเคร่งเครียดนะครับ แล้วคิดในใจ ฉันจะบอกเธอยังไงดี จะบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่านะ วันนั้นเมื่อ3 ปีก่อน คนแบบไหนกันที่จะสักชื่อของตัวเองไว้บนหลังตัวเองน่ะ ฉันบอกเธอเรื่องนี้ไม่ได้เด็ดขาด ที่แท้พระเอกแม่งไปแอบดูอาบน้ำ นายรู้ชื่อฉันได้ยังไงกันน่ะ ที่จริงแล้วน่ะ เธอหน้าคล้ายกับแฟนเก่าของฉันที่ชื่อว่าฝงไตน่ะ เมื่อเห็นหน้าเธอแล้ว มันทำให้นึกถึงเธอขึ้นมาเลยล่ะ แม่งแถไปเรื่อย ชื่อของเธอออกเสียงคล้ายกับชื่อของข้างั้นสินะ ข้าต้องขอโทษจริงๆ ที่ดันทำให้นึกถึงเรื่องเก่าๆน่ะ ไม่เป็นไร เรื่องมันนานมากแล้วล่ะ เธอคงเชื่อง่ายเกินไปไหมเนี่ย แต่ยังดีกว่าให้เธอยิ่งสงสัยกว่าเดิมแล้วนะ ข้าต้องไปแล้วล่ะ ต้นหยุนขอบคุณเจ้ามากที่ช่วยชีวิตข้าไว้น่ะ แต่มีบางอย่างที่ข้าไม่อยากลากเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ข้าเป็นหนี้ชีวิตเจ้า หากมีเรื่องอะไรให้ข้าช่วย เจ้าสามารถบอกข้าได้ ข้าจะทำมันให้สำเร็จด้วยชีวิตของข้า เธอก็พูดเกินไป ถ้าเช่นนั้นเราจะต้องได้พบกันอีกแน่ ถ้าโชคชะตาได้มาบรรจบกัน ลาก่อน ลาก่อน 1 ใน 4โลหิตวิญญาณแห่งทวยเทพ จิ้งจอกพันหน้าสินะ ความปรารถนาที่ต้องใช้โลหิตวิญญาณของตนเอง เฟิงได อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าผมอ่านถูกหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะเรียกเธอว่าหัวขาวก็แล้วกัน เอามันออกไป นี่มันเป็นฝีมือของใครกันแน่ ดูจากความเสียหายรอบๆพื้นที่แล้ว ที่นี่เสียหายไม่ต่างกับถูกรถบรรทุกชนเลย แต่ร่องรอยแบบนี้ดูท่าจะเล็กเกินไปที่รถจะชนเข้ามาน่ะ จ่าชู มีปัญหาแล้วครับ ว่าไงนะ เดินเร็วๆเข้าสิเจียงหนิง เจ๊ชูกำลังรออยู่นะ รู้แล้วนะ แต่ไม่รู้ทำไมวันนี้พอตื่นขึ้นมาแล้วปวดหัวเมื่อยไปทั้งตัวเลย ฉันรู้ว่านายต้องเก็บกดมันไว้อยู่ทุกๆวัน แต่นายต้องควบคุมตัวเองไว้ให้ได้ล่ะ เองเลิกทำหน้าแบบนั้นได้แล้ว แม่งทำหน้าแบบนี้รู้เลยว่ามึงคิดอะไรอยู่ เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ฮะ นั่นมัน ศิษย์พี่หก ใครเป็นคนทำ แม่งเอ้ย ใครเป็นคนทำกันวะ ตรงนั้นมีผู้ใช้วรยุทธ์โบราณอยู่ เฮ้ย เป็นฝีมือของแกใช่ไหม นาย ผู้หญิงหัวม่วงนะครับ พูดยังไม่จบนะครับ พระเอกเนี่ยเขาเดินเข้าไปต่อยเลยนะครับ ทำไมกัน ทำไมต้องทำศิษย์พี่หกเช่นนี้ด้วย เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ต้องทำขนาดนี้เชียวหรอ เฮ้อ ชุดใหม่ของฉัน ต้องมาเปื้อนอีกแล้วสินะ นี่เธอ ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าทำไมนายถึงได้โกรธขนาดนั้น แต่ถ้านายเป็นศัตรูแล้วก็ ทำไมถึงเป็นเธอได้ล่ะ ศิษย์พี่หญิง นายอยากตายหรือไง
And I recall the past real vaguely. I remember everything they'd say. Maybe thought that I was crazy, thinking that one day they'd see my name. Love being a loner, always moving closer. Knew exactly what I wanted to have. Fear of growing older, chip all on my shoulder. Told myself I'm never looking back, and now I'm cold and distant.